สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดาวพระเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ค่ะ สถิตอยู่ในราศีมังกร จะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด สิบสอง ลัคนาราศี ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดนะคะจะมีความใกล้เคียงและก็แม่นยำมากกว่านะคะ จะเห็นได้ว่านะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ มีดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ มาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในภพอริ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมปี หกสาม นะคะอยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสิบหก ค่ะ ตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่งนะคะ ที่ดาวพระเสาร์อยู่ในภพอริเช่นนี้นะคะ ก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ มีปัญหาอะไรจุกจิกจุกจิกมากมายเลยนะคะ ตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนอริได้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นนี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะแน่นอนจะต้องเจอปัญหามากมายที่จะต้องให้ท่านแก้ไขในเรื่องต่างๆ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละท่านค่ะ ท่านจะต้องมีความอดทน ท่านจะต้องมีความมุมานะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ปัญหามีเข้ามาเราก็พยายามแก้ให้ทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ท่านจะทำอะไรถ้าท่านมีจุดตรงนี้นะคะทำทุกอย่างแก้ปัญหาทุกอย่าง แม้มีอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาท่านก็ไม่ย่อท้อต่อสิ่งต่างๆนั้นเดินหน้าต่อไปทำต่อไปนะคะ จนประสบความสำเร็จ และท่านก็จะประสบความสำเร็จด้วยความอดทนของท่าน ด้วยความอดกลั้นของท่าน ด้วยความมุพยายามของท่านนั่นเองนะคะ แต่ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกทุกท่านนะคะ ดวงชะตาแต่ละท่านไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ อยู่ในเรื่องอะไรของท่านในพื้นดวงเดิมนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งดวงดาวที่ให้คุณกับท่านหรือเปล่านะคะ ก็จะเอามาพยากรณ์ในตรงจุดนี้ค่ะ จีราก็จะสมมุตินะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมจะได้มองเห็นภาพพจน์นะคะ บางท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะ อยู่ในภพการงานของท่านนะคะ ก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลา สอง ปีครึ่งนี้นะคะ ท่านก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการงานนั่นแหละค่ะ มีปัญหาจุกจิกจุกจิกนะคะ มีเรื่องนั้นจบเรื่องนี้มาเรื่องนี้มาเรื่องนี้ไป เสร็จแล้วก็วนไปวนมาตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่งค่ะ เพราะดาวได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ให้มีความอดทนแล้วก็แก้ปัญหานะคะ ปัญหามีให้แก้ค่ะ ไม่ใช่ว่าหนีปัญหานะคะ ถ้าหนีปัญหาปัญหาไม่มีวันจบค่ะ เราก็แก้ปัญหาแต่ละเรื่องเข้ามาให้ตรงจุดนะคะ ทุกอย่างก็จะจบนะคะ ถ้าท่านมีความมุมานะอดทนนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องของการงาน ถึงแม้จะมีปัญหาอย่างไร ท่านก็ไม่หยุดที่จะทำนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะคะศิลาก็ขอยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งนะคะ สมมุติว่าชาวลัคนาราศีสิงห์บางท่านดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ อยู่ในภพปุตตะของท่านค่ะ ก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะ ถ้ามีบุตรหลานตัวเล็กๆ ก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของเขาด้วยนะคะ เมื่อโคจรเข้าไปในเรือนอริเช่นนี้ แต่ถ้ามีบุตรที่โตๆก็ให้ระวังค่ะ ช่วงนี้ก็จะดื้อดื้อสักหน่อยนะคะ พูดอะไรก็จะไม่ค่อยฟังนะคะ หรือในภพปุตตะนี้นะคะ อาจจะหมายถึงนะคะ ธุรกิจใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรืองานใหม่ๆที่เข้ามาก็เป็นไปได้ แน่นอนเลยนะคะ งานตรงนี้ โปรเจกต์ตรงนี้นะคะ จะต้องมีอุปสรรคมีปัญหา หรืออาจจะเป็นงานที่ยากๆท้าทายความสามารถของท่านก็เป็นไปได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อดาวพระเสาร์นะคะเขามีคุณสมบัติในแง่ของความอดทน ความอดกลั้นนะคะ ความทุกข์นะคะ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆเหล่านี้นะคะ ท่านก็จะต้องอดทนแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ไม่ล้มเลิกกลางคันค่ะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีสิงห์ค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดาวพระเสาร์ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ท่านผู้ชมจะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ